เฮ้ย อะไรของแม่เนี่ย
พวกผมไม่ใช่หมานะแม่มาเทให้แบบนี้ได้ไงอะครับ
แกสองคนตามฉันมานี่พวกแกดูนี่สิ
นี่แม่ไปล้างจานชามเลยเหรอ
แล้วทำไมฉันต้องล้างด้วย
แม่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานเหมือนพวกฉันก็ช่วยทำตัวให้มันเป็นประโยชน์ทำงานบ้านน่ะถูกแล้ว
โกหกไปแบบนั้นก็ดีแล้วไงงานนอกบ้านก็ไม่ต้องทำงานในบ้านก็ไม่ต้องทำสบาย
อะไรของแม่เนี่ย
ก็กับข้าวของพวกแก
อะไรนะแม่เดี๋ยวพวกผมไม่ใช่หมานะแม่มาเทให้แบบนี้ได้ไงอะครับ
นั่นน่ะสิแม่ทำไมไม่เอาใส่จานมาเสิร์ฟดีๆอ่ะคนยังหิวหิวอยู่
ทำไมงั้นน่ะเหรอแกสองคนตามฉันมานี่ พวกแกดูนี่สิ
โหแม่ อะอะไรนะครับนี่แม่ไปล้างจานชามเลยเหรอโหนี่ดูดิกองเท่าภูเขาแล้วเนี่ย
แล้วทำไมฉันต้องล้างด้วยในเมื่อจานชามพวกเนี้ยเป็นจานชามที่พวกแกกินแล้วไม่ล้าง
เอาแม่ ผมเป็นผู้ชายอะทำไมผมต้องล้างจานด้วยอะ
นี่แม่แม่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานเหมือนพวกฉันแทนที่จะทำตัวเป็นภาระก็ช่วยทำตัวให้มันเป็นประโยชน์ทำงานบ้านน่ะถูกแล้ว
ฉันน่ะเหรอเป็นภาระพวกแก แกลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยยายบิวมันเป็นคนซื้อให้แม่อยู่อีกอย่างหนึ่งยายบิวมันก็ส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนไม่ใช่เหรอ
ใครบอกล่ะแม่ว่าพี่บิวเขาส่งเงินมาพี่บิวเขาไม่ได้ส่งเงินมาให้พวกเราตั้งหลายเดือนแล้ว
อะไรนะ มันเป็นไปได้ยังไง แล้วเงินที่ใช้จ่ายอยู่ทุกเดือนไหมล่ะ
เงินที่ใช้จ่ายอยู่ทุกเดือนก็เป็นเงินที่พวกเราสองคนทำงานหามาไงครับแม่
ก็เพราะแบบนี้ไงฉันกับแฟนถึงได้ยุ่งมากจนไม่มีเวลาทำอะไรทีนี้แม่เข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมถึงต้องทำงานบ้านแบ่งเบาภาระพวกฉัน
แล้วยายบิวมันติดต่อมาไหมว่าทำไมมันถึงส่งเงินมาไม่ได้
ไม่ได้ติดต่อมาเลยแม่ฉันโทรไปก็ไม่รับสงสัยจะติดผู้ชายอยู่มั้ง
ไม่จริงแม่ไม่เชื่อเดี๋ยวบิวมันไม่เป็นคนแบบนั้นหรอก
อืมนี่แม่ครับเชื่อไม่เชื่อเนี่ยแต่ว่าลูกสาวแม่ก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้แล้วนะครับ
รู้แบบนี้แล้วก็ล้างจานให้หมดด้วยนะแม่เดี๋ยวฉันกับแฟนจะออกไปทำธุระเรื่องงานข้างนอก เราโกหกแม่ไปแบบนั้นจะไม่บาปเหรอ
โหยไม่บาปหรอกนะเอิงนี่ถ้าเราสองคนไม่โกหกไปแบบนั้นนะแม่คงไม่ทำงานบ้านแทนพวกเราสองคนหรอก อ่าเอาน่าอย่าคิดมากสิเดี๋ยวพาไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่าจ้ะ
โมเดล เราสองคนจะเอาเงินที่ไหนออกไปกินข้าวนอกบ้านอย่าลืมสิว่าเราตกงานกันทั้งคู่นะ
เฮ้ยก็เงินที่คุณนะโกหกพี่สาวคุณมาไงไหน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 ก็โกหกพี่สาวว่าแม่คุณป่วยแล้วนี่ นี่ มันดีแค่ไหนแล้วที่เราสองคนโกหกไปแบบนั้นอ่ะ พี่สาวคุณจะได้ส่งเงินเพิ่มอีกสองเท่าไงพวกเราจะได้สบายขึ้น
ฉันกลัวว่าถ้าแม่กับพี่บิวรู้ความจริงอะว่าเราสองคนโกหกพวกเขาทั้งคู่เราสองคนจะซวยอะสิ
โอ้ยนี่เอิงเอยสองคนนะไม่รู้หรอก แม่คุณเนี่ยแก่หรอกง่ายจะตายส่วนพี่สาวคุณก็อยู่เมืองนอกไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาหรอก นี่เราสองคนเนี่ยโกหกไปแบบนั้นก็ดีแล้วไงจะได้มีเงินใช้ฟรีๆไงงานนอกบ้านก็ไม่ต้องทำงานในบ้านก็ไม่ต้องทำ สบาย
ก็จริงของพี่นะ ไปงั้นเราไปหาอะไรอร่อยๆกินนอกบ้านดีกว่า
<laughs> ไปจ้า
เอิงเอย แม่คะ
หายไปไหนกันหมดอ่ะทำไมบ้านเงียบจัง แม่
บิวบิวจะกลับมาทำไมไม่บอกแม่ก่อน
หนูก็กะมาเซอร์ไพรส์แม่ไงคะ แล้วก็กะว่าจะมาเยี่ยมแม่ด้วย ว่าแต่ แม่ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอคะ ทำไมมายืนล้างจานแบบนี้อ่ะ ทำไมไม่ให้เอิงเอยทำ
ป่วย แม่ไม่ได้เป็นอะไรแม่ปกติดี
อ้าว ก็ไหนเอิงเอยบอกว่าแม่ป่วยไงคะ ต้องไปโรงพยาบาลทุกอาทิตย์ หนูก็เลยลางานกลับมาเยี่ยมแม่ไงคะ
ฮะเอิงเอยบอกแกแบบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังขอเงินหนูเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยนะคะแม่ บอกว่าจะเอาไว้พาแม่ไปหาหมอค่ะ
อะไรนะ ก็เอิงเอยมันบอกแม่ว่าบิวไม่ได้ส่งเงินมาให้ต้องหลายเดือนแล้ว
ฮะ นี่แสดงว่าใหญ่เอิงเอยมันหลอกเราสองคนเหรอคะแม่
ก็ใช่นะสิแม่ต้องมาทำงานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระเอิงเอยกับแฟนมัน ตอนสองคนนั้นออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในบ้านเพราะบิวอ่ะไม่ได้ส่งเงินมาให้หลายเดือนแล้ว
ยายเอิงเอย โกหกฉันไม่ว่านะ แต่นี่มาโกหกแม่ หลอกให้แม่ทำงานบ้านแบบเนี้ย แบบนี้ฉันปล่อยไม่ได้ละ
อิ่มมากเลยค่ะพี่โมเดล
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าร้านนี้อร่อยมากเลยนี่เดี๋ยววันหลังพี่พาไปกินอีกนะ
ได้สิคะ
อืม เดี๋ยว
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
นี่ เสื้อผ้าข้าวของพวกเรานี่หวะใครเป็นคนขนมาไว้หน้าบ้านวะ เอาเอา
ฉันเอง
แม่ นี่แม่ทำบ้าอะไรเนี่ย
พวกแกสองคนไม่ต้องอยู่บ้านนี้แล้วแกจะไปอยู่ไหนก็ไป
แม่จะบ้าเหรอแม่ไม่มีสิทธิ์มาไล่พวกผมสองคนแบบนี้นะครับ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ พวกแกมันก็แค่คนอาศัยลืมไปแล้วเหรอ
นี่แม่ อย่ามาว่าแฟนฉันนะ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านแม่สักหน่อย อีกอย่างเราสองคนก็เป็นคนดูแลแม่ แม่ไม่มีสิทธิ์มาไล่พวกเราแบบนี้
ก็สิทธิ์ที่พวกแกโกหกฉันให้ฉันทำงานบ้านไงแล้วก็โกหกว่าบิลไม่ส่งเงินมาไง
นี่แม่ ฉันไม่ได้โกหกนะ พี่บิวไม่ได้ส่งเงินมาจริง
แกแน่ใจนะว่าฉันไม่ได้ส่งเงินให้แกจริงๆ
ๆพี่บิว พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมไม่โทรหาฉันก่อน
ตอนแรกอะฉันก็กะว่าจะโทรบอกแกก่อน แต่ไม่รู้มีอะไรดลใจทำให้ฉันไม่โทร ก็เลยได้กลับมาเห็นความชั่วของแกที่แกทำกับแม่ใช้แม่กับคนใช้ แถมยังโกหกแม่โกหกฉันอีกอะ
เออพี่บิว ฉันขอโทษ พี่ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
แกไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเลยนะ ในเมื่อแกเห็นผู้ชายดีกว่าแม่ตัวเองอ่ะแกก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ออกไปอยู่ที่อื่นซะ
ไม่ได้นะพี่บิว พี่จะมาไล่พวกเราแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหน
แกสองคนน่ะก็มีงานทำแล้ว เลิกเกาะพี่สาวแกกินได้แล้วจะไปอยู่ไหนก็ไป
เออแม่พี่บิว คือความจริงแล้วเราสองคนตกงานอะถ้าแม่กับพี่บิวไล่เราออกจากบ้านตอนนี้ พวกเราสองคนต้องแย่แน่ๆ
อะไรนะก็ไหนแกบอกว่าพวกแกสองคนไปทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในบ้านไง
เออคือคือว่า เงินที่เอาไปใช้จ่ายภายในบ้านแล้ว เงินที่พวกเราสองคนเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว เป็นเงินของพี่บิวครับ
ฮะ เรื่องนี้แกโกหกอย่างนั้นเหรอ ตลอดเวลาเนี่ย แกไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลย แกหลอกใช้เงินในบิวฟรีๆอย่างนั้นเหรอ
แม่ พี่บิว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
เลวจริงๆเลยอะหลอกใช้ทั้งฉันหลอกใช้ทั้งแม่ ส่วนตัวเองกับแฟนก็อยู่แบบสุขสบายโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทงานการก็ยังไม่ทำ เอ่ย แกนี่ทำได้ยังไงอะ แกเห็นแก่ตัวเอาเปรียบแม่ตัวเองได้ขนาดเนี้ย
ไม่นะพี่บิว ไอ้โมเดล ไอ้โมเดลมันเป่าหูฉัน
เอาเฮ้ย
ฉันหลงผิดไป เพราะว่ามีคนเป่าหู อย่าไล่ฉันออกจากบ้านเลยนะพี่ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ
ถ้าคนที่มันมีจิตสำนึกสักนิดอะต่อให้มันโดนเป่าหูแทบตายมันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เพราะว่าตัวแกมันไม่มีจิตสำนึกไงแกถึงได้ทำอะไรแบบเนี้ย เก็บข้าวของของพวกแกแล้วก็ออกไปจากบ้านของฉันทั้งคู่เลย
ไม่นะ แม่แม่ช่วยคุยกับพี่บิวหน่อยสิจ๊ะแม่
แกน่ะสมควรที่จะได้รับบทเรียนไปบ้าง ออกไปอยู่ข้างนอก ลองดูซิว่าไอ้ผู้ชายที่แกรักมากกว่าแม่ตัวเองอ่ะมันจะเลี้ยงดูแกได้ไหม
แม่ แม่
ไปบิวเข้าบ้าน
พี่บิวพี่บิว โถ่เว้ย เพราะแกเลยเพราะแกคนเดียว
เอ้าอะไรมาโทษผมทำไมเนี่ย
ก็ถ้าแกไม่หลอกให้ฉันทำแบบเนี้ยมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกเพราะแกนั่นแหละ
เอ้าอ๋อคุณโทษผมว่าเป็นแผนผม
ใช่เป็นเพราะแก
แล้วผมอยากให้คุณสบายไง
เป็นเพราะแกความคิดโง่ๆของแก
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปผมผิดตรงไหนคุณบอกผมมาดิ
ทุกอย่างเพราะแกคนเดียวมันถึงเป็นแบบเนี้ย